ทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมสมาร์ทโฟนนี่ก็ถือว่ามีช่องทางที่จะสามารถสร้างประโยชน์ได้หลากหลายนะครับด้วยลูกเล่นนะครับที่แต่ละค่ายนั้นสร้างออกมานั่นเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ทีมงาน Business Intelligence จะพาทุกท่านมาติดตามอีกหนึ่งเทคโนโลยี นั่นคือ Virtual Technology นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยนะครับเทคโนโลยีแบบเสมือน ซึ่งจะสามารถสร้างทั้งความตื่นตาตื่นใจ และสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคุณผู้ชมครับ
Now, augmented reality apps have been around for a while. What they do is use the camera on your phone and overlay other information on top of the image.
ผู้ชาย ท่านนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้เทคโนโล ยี นี้ให้กับแฟนๆ
So here I'm using one that tells me where the nearest tube station is.
Business Intelligence ให้ติดตามกันครับ
Oh, right.
เขาบอกว่าเทคโนโลยีนี้
It's just over there.
สร้างขึ้นมานานพอสมควร
Now, finding a real use for this sort of thing hasn't been easy so far, but here's an app that could make a difference.
แล้วแต่คนยัง ไม่ค่อยรู้จัก กันเขาจะ สาธิตวิธีการ ใช้โดยการใช้มือถือที่มี
It's called Aurasma, and it recognizes all sorts of images
เทคโนโลยีเอ อาร์ สแกนไปที่ป้ายรถไฟใต้ดิน
and then associates various things with them. So, for instance,
อย่างที่ ทุกท่านเห็นเลยครับ
it will recognize the underground signal.
มือถือของท่านจะ เปลี่ยนหน้าจอเป็นกราฟิก
Let's have a try, and it plays me a little advert.
เส้นทางของรถไฟ ใต้ดินเส้นทางต่างๆที่มาพร้อมกับโฆษณาแฝงในรูปแบบต่างๆด้วยครับ
Now, come inside to see a few more commercial uses of this technology.
ประโยชน์ ของเทคโนโลยีเอ อาร์ ไม่ได้ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตาม ผู้ชายท่านนี้เข้าไปข้างในเลยครับ
It's also available uh, later on Android phones and uh, on the iPad.
เอาละครับมาดูลักษณะของการใช้ iPad ร่วมกับเทคโนโลยีเอ
Now, newspapers are gonna be interested.
อาร์ กันเลยครับ
Here's an example.
นี่แหละครับ เอา iPad มาวางบนหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อ
Let's look at the Sun's logo.
ว่า The Sun
What's gonna happen there? Yeah, the Sun's logo is taking off in all directions.
เกิดอะไรขึ้นครับ ตัว หนังสือยื่นออกมาอย่างน่า
So
ตื่นตาตื่น
what's happening is that it's looking at its database, it's recognized the Sun logo as something that's linked.
ใจ ไม่ใช่แต่เพียงแค่นั้นครับมีวิดีโอให้ชมด้วยครับคุณผู้ ชม
Plays this video with Charlie Sheen.
That, uh, that, you know, this is gonna be
เอาลองมาดูหนังสือพิมพ์
Let's have a look at that.
The Times กัน ครับ
So what's gonna happen here?
เป็นยังไง บ้างครับ
Oh, yeah, it's happening. And last but not least, the Telegraph.
อันสุดท้ายครับหนังสือพิมพ์ The Telegraph
What's really attractive to the newspapers is not so much their logos, but what they'll be able to do to their adverts inside, turning an ordinary advert into a video advert, and presumably being able to charge more to the advertisers.
โอ้ตัวหนังสือ เต้นได้ด้วย ซึ่งเป็นช่องทางในการโฆษณาและ เป็นช่องทางราย ได้สำหรับอนาคตครับ
Movie four. Let's see what happens when I hold it up.
ไม่ใช่แค่ หนังสือพิมพ์ครับพอส่องมือถือไปที่
Yep,
ป้ายโฆษณาภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างครับ
I'm getting a trailer for the movie. And the other interesting aspect is that users are being encouraged to create their own.
มีตัวอย่างหนังให้ดูก่อนใครเลย
For instance, uh, I've taken today's Financial Times,
ไม่ใช่แค่นี้ ครับคุณผู้ชมณ เวลานี้เทคโนโลยี ไปไกลถึงขั้น
and what do I see
สามารถ สร้างเทคโนโลยี
right on the front page?
เอ อาร์ ร่วมกับอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ตามแต่ละท่านสามารถจินตนาการได้ครับ
Go with Television Centre.
ยกตัวอย่าง เช่น ตึกแห่งนี้แหละ ครับ
Oh, wow. Not everybody might find that attractive, but I, uh, I'm quite keen on it myself.
ดูตัวอย่างการใช้งานบางส่วนไปแล้วตอนนี้มาดูตัวอย่างโลกธุรกิจที่ใช้จริงๆกันดีกว่าครับเนื่องจากว่าห้างเทสโก้หลายสาขาที่ลอนดอนมีพื้นที่ค่อนข้างคับแคบทำให้ไม่สามารถที่จะแสดงเสื้อผ้าได้ครบทุกชิ้น เขาทำยังไงเหรอครับเขาก็ร่วมกับบริษัท Aurasma ร่วมกันพัฒนา Virtual Window Shopping หรือแปลเป็นไทยว่าหน้าต่างแสดงสินค้าแบบเสมือนจริงครับ หลักการเดียวกันครับ ทุกท่านต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อน จากนั้นก็เปิดแอปพลิเคชันนี้ พร้อมกับเอาโทรศัพท์มือถือไปไว้ที่ภาพในนิตยสารที่บริษัทได้ซื้อโฆษณาเอาไว้ เท่านี้หน้าจอของท่านก็จะกลายเป็นภาพแฟชั่นโชว์อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นยังไงบ้างครับ น่าทึ่งเลยใช่ไหมครับสำหรับการประยุกต์ข้อจำกัดของธุรกิจของเรา โดยใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยครับ ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ทำให้ยอดขายของท่านเพิ่มขึ้น แม้มีพื้นที่จัดแสดงสินค้าที่ค่อนข้างจำกัด ด้วยงบประมาณเพียงน้อยนิดครับ แม้ว่าเทคโนโลยีนี้นะครับจะยังไม่แพร่หลายมากนักในประเทศไทยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ก่อนที่จะสามารถนำมาประยุกต์ให้เข้ากับธุรกิจของท่านนะครับ เพราะถ้าหากว่าท่านช้าแล้วเนี่ยคู่แข่งอาจจะนำไปใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ก่อนท่านก็มีความเป็นไปได้ครับ แล้วกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่ กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ